ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
อะไร ลัคนาราศีตุล นะตุลนะครับลัคนาราศีตุลนะดวงครึ่งปีหลังนะดวงครึ่งปีหลังนะมาแล้วมาแล้วชาวลัคนาราศีตุลเอ้า ใครตุลบ้างมาทักทายกันหน่อยสิ นะใครเนี่ยเบื่อแล้วความรัก ไอ้พูดอย่างเงี้ยจริงๆพวกองุ่นเปรี้ยวจริงๆมันไม่ได้เบื่อหรอก รู้ ใช่ไหมล่ะแหม <laughs> เอ้าต่อไป ชาวลัคนาราศีตุล มีใครตุลบ้างจ๊ะตุลตุลตุลมาแล้วตุลนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็นะครับดาวเสาร์ยังคงโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วอยู่ในภพพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน ดาวพฤหัสบดียังคงตรีโกณกับชาวลัคนาราศีตุล จะขยับอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงกันยาต่อตุลา นะครับช่วงกันยาต่อตุลานะ พฤหัสไปอยู่กับเสาร์ช่วงกันยาต่อตุลานะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนั้นคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลง นะ ในเรื่องของวิถีทางในเรื่องของการงาน เป็นไปได้ว่ารูปแบบในการ make money หรือการหาเงินในแบบเดิมๆอาจจะใช้ได้ไม่ดีเหมือนก่อน จำเป็นที่จะต้องหาวิธีการ make money หรือหาเงินใหม่ๆนะบอกชาวตุลไว้เลยนะ อาจจะต้องศึกษาดูวิธีการการ make money การหาเงินในรูปแบบใหม่ๆเพราะรูปแบบเก่าๆอาจจะไม่ค่อย work เท่าที่ควรในช่วงครึ่งปีหลัง อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีตุลนะครับด้วยอิทธิพลดาวเสาร์ที่ค้ำยันชะตาของคุณอยู่นั้น ยังส่งผลให้ คุณยังมีความสำเร็จในเรื่องของการสร้างฐานะอยู่ แม้ว่าจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการหาเงินก็ตามเช่นเคยเปิดหน้าร้านแล้วไม่ work ก็มาลุยออนไลน์เต็มที่ เคยส่งอะไรเคยส่ง ของแบบนี้เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะกำไรไม่เหลืออาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟัง นะครับ เอาคุณแฮร์รี่เขาบอกคุณแฮร์รี่พอตเตอร์ว่าอาบน้ำ5 นาทีอาจารย์รอก่อนนะครับยังไม่ได้ไปไหนหรอกเนี่ยยังอีกนานนะอาบให้6 นาทีเลยนะ แต่อย่างไรก็ดีครับช่วงเดือนกันยานะกันยาต่อเข้าตุลา เป็นช่วงเดือนที่สำคัญมากของชาวลัคนาราศีตุล สำคัญมากกันยาตุลา ตอนนั้นดาวศุกร์ทับลัคนาคุณ ดาวเกตดาวเสาร์ดาวมฤตยูดาวพฤหัสก็ทำมุม เขาเรียกว่าจัตุโกณนะครับนับไป4นับไป4กับลัคนาของคุณ ฉะนั้น กันยาต่อตุลาเป็นช่วงเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของชาวลัคนาราศีตุลโดยเฉพาะเรื่องงานหรือว่าการทำธุรกิจใหม่ๆเป็นช่วงที่ต้องลงทุนรายจ่ายเยอะแต่ก็เป็นช่วงที่คุณมองเห็นอนาคตและลู่ทางสำหรับชีวิตของตัวเองในเรื่องของการงานจากช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้ ฉะนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงอย่าได้แปลกใจถ้างานจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบออกไปจากเดิม ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลรู้ไว้ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาจะ outgoing ไปทำอะไรอย่างหนึ่งให้มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นะคุณอนันดามัมบอกว่าอยากฟังต่อแต่ต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนเขาอยู่ต่างประเทศครับ ไปส่งก่อนเดี๋ยวไปฟังย้อนหลังได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับอ้าวนะนี่คือชาวลัคนาราศีตุลนะ ส่วน2 เดือนสุดท้ายของปีคือพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นไปอิลุมมาตุ้มอยู่กับเรื่องความรัก นะ ไปมารุมมาตุ้มอยู่กับเรื่องความรักนั่นแหละช่วงปลายปี นะระวังรถไฟจะชนกันนะเตือนไว้ก่อนนะพวกตุลน่ะ ใครครบ2ครบ3ซ้อน3ไม่สวมหมวกกันน็อกซ้อน2ไม่สวมหมวกกันน็อกระวังนะโว้ยไอ้ติดอ่างเลยเนี่ย ช่วงปลายปีนะพฤศจิกาธันวานะชาวตุลระวังนิดนึงแล้วก็เป็นช่วงที่ชะตามีเสน่ห์ด้วยแล้วก็ต้องระวังด้วยนะ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล